สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนที่ทราบวันเวลาเกิดที่ชัดเจนก็สามารถดูตามลัคนาได้เลยค่ะ คนที่ทราบทั้งลัคนาและก็ราศีก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยว่า ภาพรวมความรักของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ จะเป็นเช่นไรต่อจากนี้นะคะ ภาพรวมความรักของคุณ ชาวสิงห์ค่ะ ทำสมาธินะคะ ส่งพลังงานมา ชาวสิงห์จะเป็นเช่นไร ชุบไพ่ใบแรก The Chaser ไพ่ผู้ล่า ผู้วิ่งล่า หรือคนที่กำลังต้องการความรัก ต้องการคนที่เข้าใจนะคะ Talking talking more interested คนที่สนใจอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น อาจจะเป็นคนที่คุณเคยวิ่งหนีเขาก็ได้นะคะ แต่ในตอนนี้กลับกลายเป็นว่าสนใจ อยากจะพูดคุยรอข้อความ talking more awaiting message คุณกำลังรอคอยข้อความจากเขา คนที่คุณเคยวิ่งหนี คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักในช่วงที่ผ่านมานะคะ ด้วยที่มีดวงดาวโทษทุกข์เล็งลัคนาคุณอยู่เนาะ แต่ในตอนนี้เนี่ยดาวเสาร์เดินหน้าแล้วนะคะ ชาวสิงห์คุณอาจจะมีความรู้สึกที่เบาสบายมากขึ้นในความรู้สึกของคุณ ไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่อยากจะวิ่งหนีความรักอีกต่อไปนะ คุณอยากจะพูดคุยกับคนคนนี้นั่นแหละมากขึ้นนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงนะ Paradise Happiness Joy Playfulness เพราะเขาคือความสุขของคุณ คนที่คุณเคยวิ่งหนีนะคะ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาเป็นความสุขของคุณค่ะ เขาเป็นความสุขหนึ่งเดียวที่คุณมี การที่คุณได้พูดคุยกับเขา แค่ได้พูดคุยได้สื่อสารกัน คุณก็รู้สึกว่าหัวใจคุณนั้นได้รับพลังงานดีๆมากมายเลยนะ กลับกลายเป็นว่าในตอนนี้ชาวสิงห์อาจจะเป็นผู้ล่าซะเองนะคะ คนคนนี้แหละ คนที่คุณคุยด้วยแล้วคุณมีความสุขเนี่ย นะ ไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยเนี่ย แค่พูดคุยกับเขาคุณมีความสุขมากๆสุดๆเลยนะคะ แล้วคุณก็ชอบดูรูปเขาด้วย หรือคนนี้ที่ชอบเก็บรูปคุณ ขอรูปคุณ หรือคนที่คุณเคยแลกเปลี่ยนรูปถ่ายกัน นี่นะคะ missing you เขากำลังคิดถึงคุณเลย หรือเวลาที่เขาคิดถึงคุณนะ เขาชอบดูรูปคุณ นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวสิงห์เองด้วยนะที่เซฟรูปคนคนนี้เนี่ย คนที่เป็นความสุขของคุณนะคะนะ เก็บเอาไว้ชอบดูนะคะ ชอบดูรูปเขานะ แค่เห็นรูปภาพก็มีความสุขแล้ว Shadow Work ทำงานกับด้านมืดของตัวเองค่ะ เนาะที่ผ่านมาชาวสิงห์อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ กับความรัก ไม่ใช่ว่าไม่มีความรักหรือหมดศรัทธา แต่เพราะคุณอาจจะมีอุปสรรคมากมายในชีวิตที่จะต้องต่อสู้ เลยไม่ได้สนใจหรือโฟกัสในเรื่องของความรัก ในตอนนี้นะคะ เป็นเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาแล้ว time to heal shadow work เยียวยากับพลังงานด้านมืดของตัวเอง คุณอาจจะกลัวความสัมพันธ์ที่ ผูกมัด มากเกินไปหรือจู่โจมมากเกินไปที่ผ่านมานะคะ ในตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะปลดล็อกหัวใจตัวเองนะใต้สำรับ engagement ring ไพ่ของแหวนมั่นนะคะ higher commitment ความสัมพันธ์ที่กำลังจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คุณกับคนในความสัมพันธ์เนี่ยคนคนนี้นะคะภาพรวมนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นผู้ล่าวิ่งไล่ล่านะจนพลังงานเนี่ย เขาอาจจะอยากที่จะถล่มกำแพงใจคุณ <laughs> เช่นนั้นก็ได้นะคะคนที่มีความพยายามที่จะรักคุณแบบไม่ย่อท้อเลยนะก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ใจกันแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาคือความสุขที่แท้จริงของคุณโดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากมากมายเลยอะนะคะดูสิ ความสุขของคุณเกิดขึ้นง่ายๆเพียงแค่ดูรูปเขาและพูดคุยกับเขาเองความสุขของชาวสิงห์ง่ายแค่นั้นเองที่แท้แล้วนะคะในตอนนี้เหมือนกับเป็นการที่คุณ awareness ตื่นรู้แล้วแล้วทำงานกับพลังงานของความกลัวในหัวใจตัวเอง นะได้เวลาที่จะยอมรับหัวใจแล้วก็ยอมรับความรักแล้วค่ะชาวสิงห์ โอเคมาดูกันต่อไปที่ไพ่ทาโร่นะคะลียาจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้เนาะดูกันว่าภาพรวมของชาวสิงห์นะคะความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นเช่นไร ชาวสิงห์ชาวสิงห์ ชึบไพ่ใบแรก Knight of Pentacles ค่ะในภาพนี้เป็นผู้ชายใส่หมวกแล้วก็กำลังกางแผนที่อยู่ ต้องการเดินทางหรือเปล่านะคะอยากเดินทางอยากไปหานี่แหละเนี่ยความสุขของคุณเนี่ยดอกทานตะวันนะคะที่เบ่งบานนะคะความสมหวัง ดอกทานตะวันเนี้ยเป็นดอกไม้ที่สื่อเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มอบให้กันแบบหมดหัวใจนะล้นหัวใจนะคะคนคนนี้เป็นความสุขของคุณจริงๆ เขาเป็นความสุขของคุณค่ะ Hangman The Hangman รอคอยกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะรอคอยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วในตอนนี้ คุณ ต้องการที่จะไปพบเจอกับเธอหรือเขาคนนั้น ผ่านการรอคอยมาเนิ่นนานอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเองนะคะ Two of Wands คนทางไกลคนที่รอคอยการสื่อสารรอคอยการเดินทางรอคอยการติดต่อ นะ มีในเรื่องของการรอคอยชาวสิงห์หลักๆเลยคือเป็นรักที่รอคอยแล้วอยู่ไกลกันนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวกันลัคนาราศีกันรอคอยจน ตื่นรู้เลยนะรอคอยจนสันโดษได้นะคะเนี่ย พลังงาน Hangman กับ Hermit นะคะ บอกแล้วว่าเป็นความรักที่ awareness ไม่ว่าจะอยู่ไกลห่างแค่ไหน Two of Wands ไม่ว่าจะต้องวางแผนการเดินทางแล้วรอคอยกันมาเนิ่นนานต่อให้จะต้องอยู่คนเดียวเป็นคนโสดสันโดษ แต่หัวใจคุณน่ะ หัวใจคุณไม่เคยไกลห่างจากกันนะคะ ใจคุณไม่เคยห่างจากกันเลย นะ Seven of Swords ค่ะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะคบหากันแบบลับๆ หรือถ้าไม่ลับก็ไม่ได้เปิดเผยนั่นแหละนะคะ ก็ยินดีที่จะคบกันไปแบบนี้ รู้จักกันไปแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้เปิดตัวแบบ grand opening ไม่ได้เอิกกระเลิกอะไร ชาวสิงห์น่าจะระวังในเรื่องของความรักหรือคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ เขาก็ไม่ชอบที่จะทำอะไรที่ต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ ถ้ายังอยู่ในช่วงของการรอคอย ดูเหมือนคุณอาจจะยังไม่ได้เจอกันเลยนะ ไม่เคยเจอกันเลยนะคะเนี่ย Talking Picture เนี่ยนะ ไม่มีไพ่ไหนที่แสดงว่าคุณ ทั้งคู่นะคะ ความรักที่ได้พบเจอกันแล้วเลยนะคะ นะเป็นความรักที่คุณอาจจะรู้สึกสับสนในใจอยู่บ้างบางที บางครั้งเขารักคุณหรือเปล่า คุณไม่รู้ว่าบางทีสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เก็บอยู่ในใจนั้น ควรที่จะเปิดเผยออกไปเมื่อไหร่ เปิดเผยออกมาในเวลาที่เจอกันเลย หรือว่าคุณจะต้องเก็บซ่อนความรู้สึกอันนี้ไว้นะคะ พลังงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ดีมาก เก็บความรู้สึกไว้ในใจค่ะ เป็นความรักที่คุณอยากจะสานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ช้าๆแต่มั่นคง และ The Wheel of Fortune มาในตำแหน่งนี้นะคะ สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องนะ ชาวสิงห์ ชีวิตรักของคุณกำลังถูกควบคุมโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะ ไม่มีอะไรที่บังเอิญเลย The Wheel of Fortune มาแล้ว โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไป Page of Cups ไพ่การขอโอกาสขออภัย หรือไพ่การขอความรักการสารภาพรักและ Queen of Cups ค่ะ ดูสิคะ Page of Cups กับ Queen of Cups คุณได้ความรักแบบเมตตากรุณาจากคนคนนี้ นะ คุณอาจจะมี อายุที่ไล่เลี่ยกันนะคะ เพราะดูจากไพ่เนี่ยนะ อาจจะเป็นฝ่ายหญิงที่มีวุฒิภาวะมากกว่านะคะ ดูพลังงานฝ่ายมัสคิลีนนะคะ อาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวมากเหลือเกินนะ คุณเป็นที่รัก เขารักคุณ ไพ่ถ้วยนะคะ ออกมา แล้วไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลยนะ มีทั้งถ้วยทั้งเหรียญแล้วก็ความสันโดษ การที่คุณนั้นถูกเก็บตัว แล้วให้รอคนคนนี้ แล้วโชคชะตาพัดพาคุณให้มาเจอกัน เจอกันแบบ เหมือนกับมีอะไรอำพรางอยู่อะคุณทั้งคู่นะคะ นะ อำพรางให้รอนะคะ อำพรางให้อยู่ในจุดที่สันโดษ คุณทั้งคู่เหมือนกับถูกสถานการณ์ที่ โชคชะตาจำกัดให้รอแค่กันและกัน แล้วซ่อนกันเอาไว้ เพื่อกันและกัน เท่านั้นเลย ตามหน้าไพ่เลยนะคะ การรอคอย การอยู่เป็นสันโดษ อยู่เป็นโสด และรอคอย รอคอย เตรียมตัวเดินทาง นะคะ ดูสิ ไพ่ของชาวสิงห์นั้นดีนะคะ เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วคุณไม่ได้มีอะไรปิดบังกันและกันเลยนะคะ คุณมีกันและกันในหัวใจ แต่แค่คบกันไปแบบยังไม่เปิดตัวเท่านั้นเอง Knight of Pentacles อยากบอกอะไรกับชาวสิงห์ค่ะ Six of Cups ใช่เลยนะคะ คนรักกลับมา ความรักที่อบอุ่น ความรักที่ถนอมหัวใจกันและกัน คุณทั้งคู่รู้สึกว่ารู้จักกันมาเนิ่นนานแล้ว Six of Cups การกลับมาของคนรักในอดีตชาติได้นะคะ แล้วนี่แหละที่ถูกอำพรางไว้โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะต้องอ่านเป็นแนวจิตวิญญาณแล้วเนี่ย เพราะ The Wheel of Fortune ออกมาพร้อมกับ Seven of Swords และ Six of Cups เนี่ยใช่เลยค่ะ พลังงานค่อนไปทาง Twin Flame นะเนี่ย Hangman และ The Hermit ด้วยอะนะคะ ใช่เลย จักรวาลกำลังดึงพลังงานคุณทั้งคู่กลับมาหากัน และทำให้คุณทั้งคู่เรียนรู้กันและกันไป โดยอำพรางคุณทั้งคู่เอาไว้ ให้คุณกระเทาะอัตตากันไปทีละขั้นทีละชั้นปอกเปลือกออกกันไปทีละชั้นทีละชั้นค่ะ คุณยิ่งรู้สึกผูกพันกับเธอมากมาย หรือเขาคนนี้นี่แหละ รู้สึกว่าคุณ รู้จักเขาดีเหลือเกิน คุณรู้จักตัวตน คุณรู้จักจิตวิญญาณของเขาดีเหลือเกิน มีแค่คุณเท่านั้นที่สัมผัสได้ Six of Cups อยากบอกอะไรค่ะ Two of Cups เห็นไหมล่ะ Soul Connection ชัวร์ค่ะ แน่นอน ชาวสิงห์ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ยแหละ คนคนนี้ที่เป็นความสุขของคุณเพียงแค่คุณได้ยินเสียงเขา แม้กระทั่งลมหายใจก็แล้วแต่ เพียงแค่คุณได้ดูรูปเขา เพียงแค่คุณได้พูดคุยกับเขา คุณรู้สึกว่าความกลัวทั้งหมดนั้นมันลายหายสิ้นไป เหมือนการพูดคุยกับคนคนนี้เนี่ย เธอหรือเขาคนนี้เป่าภูเขาออกไปจากหัวใจคุณเพียงแค่ลมหายใจเดียวอะ คุณรู้สึกเบาสบาย คุณรู้สึกมีความสุขทุกครั้ง แล้วคุณสามารถที่จะพูดคุยกับเธอได้ทุกๆเรื่อง ทุกๆเรื่องเลย เนี่ย Soul Connection ค่ะ Two of Cups คนนี้แหละค่ะ ใช่ คือคนที่คุณจะได้ลงเอย เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้คุณนะคะ คุณรอคอยกันมาเนิ่นนานนะ Hangman และ The Hermit เนี่ย คนรักของคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ introvert ได้นะคะ อาจจะไม่ชอบไปไหน ไม่ชอบเลยแหละ ชอบอยู่กับบ้าน ไม่ชอบที่จะออกไปไหนนานๆ ชอบสันโดษ ชอบทำสมาธิ ชอบเล่นโยคะ หรือชอบออกกำลังกาย เขาชอบทำอะไรที่เป็นส่วนตัวนะ เขาชอบความรักที่เป็นส่วนตัวด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาใกล้เขามากเกินไป เขาจะมีขอบเขตในพื้นที่ของเขานะคะ เป็นคนรักสงบนะ Hangman อยากบอกอะไร Two of Pentacles และนี่ค่ะ การวนกลับเป็น Infinity เลย ครั้งแล้วครั้งเล่าคุณกับเขา Page of Swords ที่ผ่านมานะคะ ช่วงระยะเวลาที่คุณรอคอยเนี่ย คุณคิดถึงคนคนนี้เนี่ย ตลอดเวลาเลย เอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะ แล้วชอบส่องด้วย ชอบส่องดูนะคะ เขาก็ชอบส่องดูคุณ ชอบส่องมองคุณ ยิ่งส่องยิ่งรู้สึกผูกพัน High Priestess เนี่ย ไพ่จิตวิญญาณออกมาแล้ว นะคะ ความรู้สึกเหมือนกับคุณจำกันได้อะ จากการส่องกันเนี่ย คุณเห็นกันจากรูปภาพนะเนี่ยนะคะ แล้วนี่คือการส่อง แล้วพลังงานการจำได้หมายรู้คุณกลับคืนมาน่ะ ภูมิปัญญาคุณเนี่ย High Priestess น่ะจำกันได้ค่ะ คนนี้แหละภรรยาฉัน คนนี้แหละสามีของฉันนะ Two of Wands อยากบอกอะไร สองไม้เท้าค่ะ อยากบอกอะไรชาวสิงห์ Two of Swords Two of Wands กับ Two of Swords การตัดสินใจและการรอคอยแล้วนี่ค่ะนะ King of Pentacles เขารักคุณหมดหัวใจเต็มดวงใจล้นหัวใจเลยนะ The World คนทางไกลชาวต่างชาติคนที่อยู่ไกลห่างกัน มีเกณฑ์จะได้เดินทางมาพบมาเจอกันค่ะ The World นะสุดท้ายฟ้าดินภูเขาต่างๆไม่มีอะไรมากั้นความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ได้คุณเชื่อมต่อกันไว้แล้วเรียบร้อย The Hermit อยากบอกอะไร The Hermit อยากบอกอะไรชาวสิงห์ Three of Pentacles วางแผนแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาตั้งใจจะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนะคนคนนี้เคยมีอดีตที่เจ็บช้ำมาก่อนหรือตัวคุณนะคะชาวสิงห์นะการเจ็บปวดหัวใจเจ็บช้ำใจนะที่ผ่านมาในอดีตไพ่ของ Justice ชาวตุลค่ะคนคนนี้เข้ามาพิพากษาคุณเรียบร้อยแล้ว ว่าคุณไม่สมควรที่จะเสียใจอีกต่อไปต่อให้คุณจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจอย่างไรคนคนนี้เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมถือตะเกียงมาส่องแสงสว่างให้กับคุณในคืนที่มืดมิด เขาเข้ามาเป็นเหมือนกับ guiding light ให้กับคุณนะเป็นเหมือน sunshine เป็นเหมือนกับพระอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องแสงให้กับคุณหัวใจที่เคยเจ็บช้ำตัวตนคุณที่เคยฝังอยู่ในหลุมมืดในอดีต เขาเข้ามาค่ะคนคนนี้เนี่ยแหละนะเขาเข้ามามอบความยุติธรรมให้กับคุณเขามาทำให้คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าเพียงพอที่จะเป็นที่รักของใครสักคนหนึ่ง และเขาก็รักคุณมีลักษณะของคนที่ มีเซนส์นะเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสนะคะแล้วก็ชอบความยุติธรรมด้วยนะไม่ชอบการถูกเอาเปรียบนะคะ Seven of Swords อยากบอกอะไรคะ Seven of Swords อยากบอกอะไร The Tower สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน Seven of Swords กับ The Tower นะคะคุณกำลังจะได้รับการเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เขาเนี่ยสิ่งที่เขา เก็บไว้เพื่อคุณ แอบทำให้คุณอะการเซอร์ไพรส์ค่ะนั่นไงนี่เห็นไหมคะ9เหรียญความอุดมสมบูรณ์จากนี้ไปนะ คุณจะมีความสุข ความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ นะคะ หากคุณเป็นชายนะคะชาวสิงห์เธอคนนี้โสดนะคะเป็นโสดแล้วโสดมานานด้วยแล้วเป็นโสดที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเป็นโสดที่รักความยุติธรรมเป็นคนโสดที่เข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งอย่างถ่องแท้เป็นคนที่ตื่นรู้ค่ะนะ เขากับคุณเนี่ย อาจจะพบเจอกันในช่วงแรกในระยะแรกนะคะอาจจะเคยทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันในเรื่องของคำพูดการสื่อสารบางครั้งบางทีอาจจะทำให้สับสนกันได้ในช่วงแรกนะคะแต่มองว่าการที่เขามีพลังงานของ High Priestess อยู่ในตัวเนี่ยนั่นแปลว่าหลังจากที่ทะเลาะกันเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยนะคะ จะเข้าใจกัน ลึกซึ้งมากๆว่าสิ่งที่สื่อออกมานั้นน่ะ คุณเจอกับอะไรมา ประสบการณ์อะไรมาที่ทำให้คุณกลัว หรือทำให้คุณทะเลาะกันในประเด็นนี้นะคะกลับกลายเป็นการแก้ไขและปรับปรุงค่ะ คุณทั้งคู่นะ Five of Wands อยากบอกอะไร ความสับสนใจที่เกิดขึ้น The Fool ในตอนนี้นะคะ ถึงความรักของคุณแล้วจะยังไม่ได้มี commitment ที่ชัดเจน หรือยังไม่ได้ป่าวประกาศให้โลกรู้อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณทั้งคู่เนี่ยรักกันแบบอิสระ แล้วเธอก็เชื่อใจคุณมากๆ คุณดูภาพนะไพ่ Queen of Cup กับ The Fool เนี่ยนะคะท่าทางเดียวกันเลย และเป็นรูปของ feminine ฝั่งผู้หญิงนะคะ เขาไม่ได้ไปจำกัดจำเขียดชีวิตของคุณไม่เคยเพ่งโทษคุณเขาให้อิสระคุณเต็มที่ เพราะคนคนนี้เขารู้ว่ายังไงแล้ว ถ้าคุณเป็นของเขาจริงๆ ต่อให้ให้อิสระคุณแค่ไหน คุณก็จะอยู่กับเธอเนี่ย เป็นคนที่มีความ independent นะคะ นะหากคุณเป็นผู้หญิงฟังคลิปนี้นะ จิตใจคุณนั้นประเสริฐ คุณให้ความรักกับเขาแบบไม่ได้ไปผูกมัดอะไร คุณไม่ได้ไปถามว่าจะต้องเป็นอะไรกัน หรือจะเป็นอะไรเมื่อไหร่อย่างไร อะไรทั้งสิ้นเลย คุณรักเขาแบบคุณรักหมดใจ แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปปกครองเขา นี่แหละค่ะ ความรักที่ไว้ใจกัน ไว้ใจเชื่อใจกันและกัน Ten of Swords แล้วสิ้นสุดแล้วความเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ Ten of Swords ความเจ็บปวดที่ผ่านมาสิ้นสุดแล้ว The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภ สุดท้าย นะ ความเจ็บปวดที่ผ่านมา คนที่รักอิสระไม่ชอบยึดติดอยู่กับอะไร นักเดินทางคนที่เป็นโสดมานาน พร้อมที่จะมีความรักแบบชัดเจนแล้วค่ะ The Hierophant ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของพระสังฆราช แล้วมากับ The High Priestess เนี่ย Twin Flame แน่แน่นอนแน่ ๆ แล้วนะอย่างเงี้ย นะคะ เป็นความรักที่คุณมาปลุกตื่นจิตวิญญาณกันละกัน เมื่อพลังงานฝ่ายหญิงตื่น พลังงานฝ่ายชายสิ้นสุดความเจ็บปวดปลดล็อกตัวเองให้เป็น The Fool แล้วกลายมาเป็น พระสันตะปาปาเลยนี่ พระสังฆราช The Hierophant ค่ะ กลายมาเป็นคนที่ตระหนักรู้คุณค่าในตัวเองแล้วพร้อมที่จะมีความรักแล้วอะนะ Page of Pentacles อยากบอกอะไร Page of Pentacles Queen of Swords ค่ะ คุณอาจจะเป็นแม่ม่ายนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ หนึ่งเลยนะ มีเกณฑ์เป็นไปได้หมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ได้หลายสิ่งหลายอย่าง คุณเป็นคู่กันแล้วแน่นอน ชัวร์ชัวร์ King of Cup กับ Queen of Cup นะ คุณจะเป็นพลังงานของคนที่เมื่อคนคนนี้ดื้อคุณจะดุ แล้วเมื่อคุณงอแง คนคนนี้ก็จะกลายเป็นเด็กดื้อเหมือนกับคอยที่จะห้ามปรามคุณอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนคุณเข้ามาช่วยเหลือกัน ดึงรั้งกันให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอะ The Wheel of Fortune อยากบอกอะไรค่ะ The Wheel of Fortune The Emperor ไพ่ของชาวเมษนะคะ คนต่างชาติ คนต่างชาติแน่นอน The World The Emperor นะ คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่กับเขา เตรียมตัวสร้างชีวิตสร้างอนาคตค่ะ ในตอนนี้คนคนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะ นะคะ แต่ไม่นานเดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ1ไม้เท้าแล้วก็5เหรียญอะนะคะนะ มาดูกัน Page of Cups ค่ะ เด็กถือถ้วย การขอโทษขอโอกาสขออภัยและนี่ไง10เหรียญ จากนี้ไปจะไม่มีแล้ว5เหรียญ คุณผ่านบททดสอบกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม The Wheel of Fortune โชคชะตาที่เปลี่ยนแปลง แล้วมีเกณฑ์จะได้แต่งงานลงเอยเป็นครอบครัว 10เหรียญรักที่ล้นใจ และการเดินทางมาแน่นอนค่ะ Six of Swords คุณจะได้เจอกันแน่ๆนะคะ มาดูกัน Queen of Cups ค่ะ Queen of Cups อยากบอกอะไร Knight of Cups เขากำลังวางแผน เขากำลังวางแผนมาหาอยู่นะกำลังวางแผนเดินทางนะคะ เนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากทำกับคุณ คนคนนี้มีความฝันถึงคุณหลายอย่างมากเลยที่อยากจะทำด้วยกัน อยากจะไปด้วยกัน อยากจะพาคุณไป และนี่ค่ะ10ถ้วย10เหรียญมาเต็มแน่นอน ชาวสิงห์ คุณเป็นสุดที่รัก แล้วคนรักคุณเขาก็รักคุณมาก มากๆนะคะการลงเอยเป็นครอบครัวค่ะ ภาพรวมความรักของชาวสิงห์จากนี้นะคะ สิ่งใดที่เคยเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาจบลงแล้วสิ้นสุดแล้วคุณเจอแล้วคนที่มาไขประตูล็อกหัวใจคุณได้นะ คนคนนี้แหละ คุณเจอแล้วเนี่ยกุญแจดอกที่สำคัญของคุณนะ คนที่เป็นสวรรค์ของคุณเลยอะนะคะ หลังจากนี้ภาพรวมความรักของชาวสิงห์จะเป็นเช่นไรค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ Soulmate yes this is your soulmate ไพ่ออกมา confirm นะคะ ไพ่นางฟ้าออกมา confirm ว่าใช่นี่แหละค่ะเนื้อคู่ของคุณ คุณเจอแล้วนะ this could be the one นี่เป็นหนึ่งเดียวของคุณ คุณได้พบกับคู่รักที่โรแมนติกของคุณแล้ว Children มีเกณฑ์ที่จะมีลูกกันด้วยนะคะ นี่ baby มาเลย2คนชายหญิงมาคู่กันเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในวัยที่มีลูกได้ มีเกณฑ์มากๆเลยนะ ว่าคุณจะมี baby ด้วยกันนะคะ ภายในปีนี้หรือปีหน้าก็ได้นะคะเนี่ย soulmate this could be the one และ children เนี่ยนะคะ มาเต็มเลย This is safe for you to love นี่เป็นรักที่ปลอดภัยของคุณค่ะ เป็นความรักที่ปลอดภัยและ forgiving and learning คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องให้อภัยกัน แล้วก็เรียนรู้กันไป แต่ก็เป็นเช่นนี้ ความรักเป็นเช่นนี้ค่ะ การให้อภัยกัน ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของการที่จะมีความสุขไปอย่างเดียวนะคะ การที่คุณได้รู้จักที่จะให้อภัยกันในเรื่องของบางครั้งบางทีที่ไม่เข้าใจกัน นี่แหละค่ะ คือความรักที่สุดแสนจะประเสริฐนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวสิงห์ก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังกับความรักที่รอคอยรักครั้งนี้แหละค่ะ คุณกำลังจะได้เจอกันแล้วนะคะ และการเจอกันครั้งนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นการคบกันแบบไปเรื่อยๆแบบซ่อนเร้นอีกต่อไป จะเป็นการคบกัน จะเป็นการพบกันอีกทีหนึ่งคือการเป็นครอบครัวเลย นะคะ เป็นเช่นนั้นนะคะ ชาวสิงห์ยินดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วภาพรวมของชาวสิงห์ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ